กระชายดำเป็นพืชวงเดียวกันกับขมิ้นชันก็คือพืชวงซิงจิเบอราซิอีส่วนที่ใช้ประโยชน์ก็จะเป็นส่วนลำต้นใต้ดินที่เรียกว่าเหง้า ในเหง้าของกระชายดำจะมีกลิ่นเฉพาะตัวที่มีน้ำมันหอมระเหย แล้วก็จะมีสารกลุ่มฟลาโวนอยด์สารกลุ่มฟลาโวนอยด์ตัวนี้จะมีคุณสมบัติเพิ่มระบบไหลเวียนของเลือด ดังนั้นจะเห็นได้ว่าในตำรับยาสมัยก่อนได้มีการใช้ส่วนผงกระชายดำมาผสมกับน้ำผึ้งแล้วก็ปั้นเป็นลูกกลอนหรือเอากระชายดำมาดองกับน้ำผึ้งแล้วก็รับประทานสองตำรับจะมีคุณสมบัติไปเพิ่มสมรรถภาพทางเพศและและส่วนงานวิจัยที่เกี่ยวข้องก็คือว่ามีการสกัดสารตัวที่ออกฤทธิ์ในกระชายดำโดยสกัดด้วยตัวเอทานอลและเอาสารสกัดเอทานอลมาทดลองในสัตว์ทดลองในหนูเพศผู้แล้วก็ศึกษาพฤติกรรมในการเพิ่มสมรรถภาพทางเพศของหนูก็พบว่าหนูมีการเพิ่มสมรรถภาพทางเพศดีขึ้นแล้วก็ตัวน้ำหนักของท่ออสุจิก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นถ้าอธิบายแล้วสารตัวที่ออกฤทธิ์กับพฤติกรรมการเพิ่มสมรรถภาพทางเพศก็จะพบว่าสารกลุ่มฟลาโวนอยด์ที่มีคุณสมบัติเพิ่ม blood circulation พอรับประทานเข้าไปแล้วทำให้เลือดไปหล่อเลี้ยงที่อวัยวะเพศก็จะทำให้สมรรถภาพทางเพศสูงขึ้น